บริเวณจุดตัดด้านเหนือของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้ขบวน ดีเซลรางนะครับ ด่วนพิเศษที่ 44 นะครับ วันนี้พ่วงกันมา 3 คันเลยนะครับ มายังด่วนเลยครับ ขบวนด่วนพิเศษที่ 44 นะครับ ต้นทาง สุราษฎร์ธานีนะครับ ไปทางกรุงเทพนะครับ ผ่านชุมชน หนองปลาดุกไปแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ